คนวันนี้มีเรื่องมาเมาท์มอย จะบอกว่าช่วงเนี้ยรู้สึกว่าผมตัวเองเนี่ยสลวยสวยมากเหมือนไปทำสปามาแล้วประมาณสิบวันน่ะ แต่ไม่ได้สปาผมแต่อย่างใดทุกคน
นี่เลยตัวสร้างเรื่องแชมพูฮาวิล่าสูตรเข้มข้นที่ช่วยบำรุงรากผมและกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมสภาพผมก่อนสระก็คือไม่ได้เลยแม่
ส
ผมพันกันเหมือนรังนกเลยเนี่ยเขาเป็นแชมพูที่มีสารสกัดจากโสมดำและไฮโดรซิกนาโนแพลตินัมช่วยเติมความชุ่มชื้นและบำรุงอย่างมีประสิทธิภาพเนื้อแชมพูเขาเนียนนุ่มมาก
ตัว ภาพ
ฟองละเอียดล้างออกง่าย และกลิ่นหอมสดชื่นสุดๆ ใช้แล้วรู้สึกสะอาดและหนังศีรษะชุ่มชื้นขึ้น หลังจากที่สองได้ทดลองใช้มาหนึ่งเดือนรู้สึกได้เลยว่าผมเนี่ยดูหนาขึ้นแข็งแรงขึ้นไม่ขาดร่วงง่ายๆแบบเมื่อก่อนแล้ว
สระแบบเนี้ยไม่หลุดด้วยทุกคน ผมไม่หลุดติดมือเลยดู เดี๋ยว insert รูปภาพของเส้นผมมาก่อนให้ดูว่ามันแห้งแตกปลายมากเพราะเป็นคนทำสีผมบ่อยมาก
และที่สำคัญเป็นสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยและอ่อนโยนแน่นอนใช้แล้วเห็นผลจริงรีวิวจากประสบการณ์ตรงของสองเลยที่มีปัญหาผมร่วงผมบางแนะนำให้ลองเลยค่ะแชมพูฮาวิล่าตัวนี้คือที่สุดรีบไปตามกันเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษลิงก์ที่แปะไว้ให้ในแคปชั่นได้เลยค่ะ
ใคร ตอน กด